อืม พูดถึงกันสะบัดเนี่ย กันสะบัดเนี่ยนิยามของมันคือ ลด ลดอาการ สะบัดอะหลังจากแฮนด์ชกนะ ไม่ใช่ว่าใส่แล้วจะไม่ จะไม่สะบัดอะ อืม คือมันมีหน้าที่แค่ว่าทำให้การสะบัดเนี่ยมัน ความรุนแรงมันลดลง อืม ทีนี้การสะบัดอะหน้าที่มันอะ เออไม่ใช่หน้าที่ คือ มันเกิดจากสนามใช่ป่ะ อืม เกิดจากตอนที่เราออกจากโค้งเนี่ยใช้ torque ก็เยอะ torque เกิดจากอะไรตอนบิดคันเร่งชูดออกจากโค้งอ่ะอืม อันนี้ยกตัวอย่างนะอ่า บิดคันเร่งเนี่ยป่ะ บิดมากๆรอบสูง torque ก็จะลงล้อหลังเยอะมาก แรงกดล้อหน้ามันจะจะน้อย ทำให้แฮนด์สะบัด อืม ทีเนี้ยทีเนี้ยเออเวลาขี่บนถนนน่ะมัน คนเราชอบเอ้ยติด มันเป็นของต้องมี เป็นสิ่งที่จำเป็นที่จริงมันไม่จำเป็นขนาดนั้นนะ คือ การที่คุณจะไปติด กันหลุมกันคอสะพาน กันตอนโดดเนินนะมั้ยให้จริงไม่ถูก คือต้องเข้าใจ mindset หรือกระบวนการคิดใหม่คือ เอ่อคือมันมีเพื่อว่า นั่นแหละ อย่างที่บอกอะ เพื่อป้องกันล้อหน้าลอยใช่ไหม เนื่องจากเออแรงกดล้อหน้ามันมันน้อยลง อืมแต่ถ้าเอาไป ติดเพราะว่าเฮ้ยคุณอยากลูดหลุมคุณอยากลูดเนินคอสะพานให้สบายใจขึ้นที่จริงเป็นความคิดที่ผิดนะ หลัก safety ถือว่าผิด ต้องรีบเปลี่ยน mindset ใหม่เลยอืม คือที่จริงอะ แฮนด์หน้ามันจะสะบัดเนี่ยมันเกิดจากคนนะ ส่วนมากเลยอะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ ปัจจัยหลักอะเกิดจากคนหมดเลย อืม คือ ผมเห็นคลิปนึงอะอะไรนะประมาณว่าเนี่ยเห็นไหมครับผมเจอรอยต่อถนนเจอ เส้นแบ่งระหว่างถนนเก่าถนนใหม่ ทำให้ผมรถรถผมเนี่ยมัน เออมันชะงักมันกระตุกเนี่ย การสะบัดช่วยได้เยอะเลยครับเนี่ยก็เนี่ยเห็นไหมเอาก็รู้แล้วว่าข้างหน้าแม่งมีอุปสรรค มีหลุมมีอะไรก็ว่าไปมีเคิร์ฟมีอะไรแล้วมันไม่เบาอ่ะเออ เนี่ยเห็นไหมมันเกิดจากคน อืม แล้วก็อะไรอีกอะ คือ คือผมพูดได้เลยว่าเกินครึ่งอะ แต่ละคนน่ะ หลายคนเลย body position ยังไม่ถูก เพราะว่าอะไรรู้ไหม คือตอนเราบิดคันเร่งอะ torque มันเยอะ torque มันลงล้อหลัง ทำให้หน้ามันเหิน แรงกดล้อหน้าต่ำใช่ไหม เออ ผมย้ำแล้วย้ำอีกเนี่ย คือการที่คุณนั่งหลังตรงอ่ะ มัน มันทำให้จุด จุด ซี จี อ่ะ เขาเรียกว่าอะไร จุด ซี จี คือจุดศูนย์ถ่วงใช่ป่ะ อืม จุดศูนย์ถ่วง คือถ้านั่ง นั่งหลังตรงอะ จุดศูนย์ถ่วงมันอยู่ตรงกลาง อันนี้สมมุตินะ สมมติคุณนั่ง เอ่อ นั่งตรงกลาง คุณหนัก เจ็ดสิบ ก็ทีเนี้ยน้ำหนักภาระที่ล้อต่อหนึ่งล้อมันรับอะ ก็คือ สามสิบห้า ถูกไหม ครึ่งของ ของ เจ็ดสิบ คือ สามสิบห้า อันนี้คือยกตัวอย่างแบบคร่าวๆหยาบๆนะ แต่ถ้าคุณก้มอะ หรือคุณโน้มตัวไปข้างหน้า จุดศูนย์ถ่วงอะ มันจะขยับออกไปทางล้อหน้า ก็อาจจะล้อหน้าอาจจะรับน้ำหนัก ห้าสิบ อย่างเงี้ย ล้อหลังอาจจะ ยี่สิบ อันนี้แบบพูดให้เห็นภาพนะ เออ เห็นไหม อ่ะ ถามว่าก้มแบงหน้า โน้มตัวแบงหน้าเกิดอะไรขึ้น ก็คือจะเพิ่มแรงกดล้อหน้าใช่ไหม อืม โอกาสที่จะทำให้แฮนด์สะบัดตอนเราใช้ torque เยอะ ตอนเราใช้รอบสูงอ่ะ อืม โอกาสสะบัดมันก็จะน้อยลง ความรุนแรงมันจะน้อยลง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายคนไม่รู้เลยนะ อืม คือทุกครั้งอ่ะ เวลาคุณบิดคันเร่งอ่ะ คือหรือ เออ ไม่ใช่ดิ ทุกครั้งที่คุณอยากซัดดีกว่า จะพูดบิดคันเร่ง อ่ะ สมมุตินะคุณแบบว่าเป็นสายทางตรงอ่ะ แบบ อ่า มากับเพื่อนใช่ไหมฮะ เป็นสิบสิบคันเลย อยากจะ show off หน่อยแบบ เออ เดี๋ยวหลัง หลังไฟแดงเนี่ย ไฟเขียวกูจะลากรอบแม่งทุกเกียร์เลย เออ ไอ้อย่างเงี้ยสมควรติดกันสะบัด อืม สมควรติด เพราะคุณใช้ torque สุดทุกเกียร์ไง แรงกดล้อหน้ามันต่ำหมดแล้ว เออ ทีเนี้ยมัน เผลอตอน ส่วนใหญ่ที่คนเขาไม่ ไม่รู้เนี่ย ก็คือ บางคนขี่ naked หลังตรง แต่คุณแม่งใช้ torque สุดทุกเกียร์ รอบ รอบสุดทุกเกียร์อะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่แปลกที่คุณจะแบบ หน้าแม่งเหิน หน้ามันเบา เออ เพราะคุณนั่งหลังตรงไง คือถ้าคุณอยากจะซัดรถเนี่ย คุณต้องก้มโน้มตัวไปข้างหน้า เออ นึกออกไหม ถามว่าโน้มแค่ไหน คือโน้มแบบโน้มให้สุดๆเลยอะ เอาแม่งให้อกติดถังเลยอะ เออ ถึงจะแบบช่วยอะไรเงี้ย อ่า แล้วก็มีทริคอีกอย่างนะ ถ้าไม่มีการสะบัดแล้วก็ เออ ที่จริงมัน มันเป็นผลพลอยได้นะ อ่ะ ก้มใช่ไหม เราหลบลม หลบแรงต้านลมได้แล้ว ที่ตอนก้มเนี่ย คุณก็ต้องทำมืออย่างเงี้ย เพื่อดันแฮนด์ ก็คือตอนก้มใช่ไหม คุณก็เอาศอก เอาศอกแนบกับรถตัวรถ แต่ไม่ได้แนบ ก็แนบแนบตัวรถนั่นแหละ เออ แล้วก็ข้อมือหักแบบนี้ แล้วก็ดัน ดันไว้ ดันข้างหน้า เออ อย่างเงี้ย มันก็เหมือนเป็นวิธีการล็อกแฮนด์เหมือนกัน ดันอย่างนี้นะ อ่ะ ดันอย่างเงี้ย เออ เออ ดันอย่างเงี้ย อันนี้ผมไป รู้มาจาก ตอนอบรม racing ที่ยามาฮ่าเออผมก็เพิ่งรู้เหมือนเป็นเทคนิค อืม ก็คือช่วยแฮนด์สะบัดเหมือนกัน ส่วนตัวผมไม่ติดนะการสะบัดอะคือ เป็นอุปกรณ์ของแต่ง ชิ้นเนี่ยที่ ไม่อยู่ในหัวผมเลยไม่อยู่ใน ระบบผมเลยไม่ติด เพราะอะไรรู้ไหมผมไม่ได้ชอบขี่ทางตรงผมไม่ชอบอัดรถ ก็เลยไม่ติดอืมไม่รู้ติดทำไม ไม่จำเป็นอืม ก็ประมาณนี้แหละ mindset สำคัญมากนะอืม ก็นั่นแหละมันเกิดจากคนอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือตามหลัก safety อะ เจอหลุมเจออะไรคุณก็ต้องเบาใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ย ก็ผมติดไว้กันหลุมกันกันบ่อกันอะไรกัน curb กันรอยต่อไม่รู้ว่าคุณ ตามหลัก safety อะเวลาคุณขี่รถอะคุณต้องเห็นพวกนี้ก่อนแล้วคุณค่อยเบา ไม่ใช่ว่าคุณขี่ยังไงก็ได้ไม่ดูไม่สนอะไร ถามว่าเอ้าบางทีไม่เห็นเอ้าคุณก็ทำให้มันเห็นดิ คุณก็ขี่ให้ระวังดิ คือเวลาคุณขี่บนถนนน่ะ สิ่งแรกที่ต้องคำนึงถึงคือความความปลอดภัยนะ อืม สมมุติคุณตามคันหน้า ตามตรงๆอย่างเนี้ย คุณก็ไม่เห็น ใช่ไหมล่ะ ว่าข้างหน้ามีอะไรคือการขี่รถทริปอะคุณต้องขี่แบบสลับฟันปลาใช่ไหมเออคุณก็จะเห็น เออข้างหน้ามีอะไรว่าคุณสามารถมองเฉียงมองผ่านมาได้ไง อืม แต่ขี่สลับฟันปลาคุณก็ต้องห่าง ก็ต้องเว้นระยะห่างนะอืมอันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งความรู้เหมือนกันอืม แล้วก็ข้อสังเกตก็ เวลาขี่ตามคันหน้าเออสมมติโหถ้า คันหน้าแม่งล้อล้อหลังแม่งดีดเออแปลว่าข้างหน้าแม่งมีอาจจะมี อาจจะมีรอยต่อถนนหรือมีบุ๋มหลุมอะไรเอออะไรเงี้ยเป็นการมองล่วงหน้าเหมือนว่าข้างหน้ามีอุปสรรคนะคุณก็ต้องเบา อืม หรือจะพูดอีกนัยหนึ่งก็ได้เออถ้าคุณไม่อยากขี่รถเร็วอยากซัดทุกรอบอ่ะ คุณก็ติดกันสะบัดแม่งเลยอืม แต่คิดแบบนี้ก็ประมาทนะ ก็บอกไว้ก่อน แต่แค่จะมาแชร์ว่า mindset ที่ถูกต้องอ่ะคืออะไร อืม คือไป มันเดี๋ยวนี้เห็นแล้วแบบ เห็นแล้วแม่งขัดใจ พวกร้านแต่งบิ๊กไบค์เขาเรียกว่าอะไรร้านขายของแต่งอ่ะบอก คือเหมือนสักแต่จะขายอ่ะแบบเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นทุกคันต้องมีแหม เห็นแล้วแบบแหมขัดใจ ไม่มีใครแย้งไม่มีใครอะไรเลย อืม คือแบบสักแต่จะขายอะคือแบบ เหมือนเขาพูดพูดแค่ด้านเดียวอะไม่ถูกนะอืม ที่จริงต้องปรับ mindset คือคือความปลอดภัยต้องเริ่มจากคนก่อน ทำไงถึงจะไม่สะบัดเออ ก็อย่าก็ยังไงก็อย่าขี่เร็ว ถามว่าขี่เร็วก็ห้ามได้ไหมก็ห้ามกันไม่ได้เออ ผมก็ไม่ห้ามอะผมก็ชอบเล่นโค้งอะ ผมจะไม่ห้ามคุณยกล้อห้ามคุณซัดรถได้ไงถูกปะล่ะอืม ห้ามกันไม่ได้ แต่ mindset อะสำคัญว่าคิดยังไงถึงจะถูกอืม ประมาณนี้แหละ